พร้อมแล้ว เราจะไปพร้อมกันณบัดนี้
สวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle Willvy วันนี้นะคะวีจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปกินไปเที่ยวกันที่ไหน ก็ติดตามกันได้เลยค่ะ
สภาพนะคะบ้านพักของเราวันนี้นะคะ ต้นนาโฮมสเตย์ สวยไหมบ้าน นี่นะคะเขาจะมีแบบเหมือนเกม adventure กลางน้ำด้วยเก๋ว่าเราต้องเล่นอันนี้กันเนาะ
ปลาด้วยเนี่ยป้าบอกว่าคุณบอก
ว่าเราต้องเล่นอันนี้กันเนาะ
ถ้าแข่งกัน
เออแล้วก็ไปเล่นสไลเดอร์ วิ่งไม่ถึงตรงนู้นแล้วว่านมีสไลเดอร์ใหญ่ด้วย เก๋มากแล้วน้ำสีฟ้าเขียวมรกตอะนะคุณแม่
ฟ้าเฉย แล้วฝั่ง
เก๋อะ
ไม่ใช่แบบว่าฝั่งนี้
ดีไหมแม่ดีไหม ดื้อไหมคะคุณแม่
ออกยูทูบคนช่องไหนคะ
ดื้อไหมคะ เจ๊ดื้อไหมคะ เจ๊จะเล่นนี่ไหมกันไหม เออมีกระเช้าลังเออกันเลยนะชิงช้าลังนก ตอนนี้เป็นที่พักของเรานะจ๊ะ
เก็บข้างในดิเดี๋ยวก็อยู่นี่ไม่ได้เดี๋ยวอยู่เอง
ไม่ได้หยิบของ
อันนั้นก็ไป แล้วไปหยิบไปเลย
ได้8 คนนะคะ
8ที่เรามีแค่7 คน
ห้องน้ำ2 ห้องเหรอ
ห้องน้ำ2 ห้อง
ดีงามไม่ต้องแย่งกันเดี๋ยวเบิร์ดดูห้องน้ำสิ นี่ห้องน้ำนะจ๊ะห้องอาบน้ำ
อะไร
นี่อีกห้องนึง ได้ นี่นะจ๊ะว่าน อุ้ยมันมืดอะข้างใน เก๋ ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ห้องอาหารนะคะของตัว ต้นนาโฮมสเตย์แล้วนะคะมันก็จะแบบว่าอุ้ยคนเยอะเหมือนกันนะไม่น่าหรอกแบบคือเขาจะมีแบบว่าเอามาเสิร์ฟนะคะ
พูดเสียงดังอายเขาบอกว่ามีพริกด้วยมึงโตควายแล้วเนี่ย คนเยอะแยะมึงพูดเสียงดังอายเขาเปล่า ตักมาดิตักมาใส่พี่วิวอะไม่เอาอ่ะพี่วิวอะ
เอา
เล่นน้ำพริกดีกว่า นี่ หอมเว้ย
เฮ้ยเขาก็เดินห่อแล้วอ่ะ
อ๋อนั่งแล้วก็วิดน้ำไปก่อน จ้านั่งก่อนจ้าจับเรือไว้จ้าจับเรือไว้ก่อน
ตาไม่วิดน้ำออกก่อนนะ
เดี๋ยว
ไม่วิดน้ำออกก่อนนะ
จ้าจับตรงนี้ไว้จับของหนูป่ะ
ตาวิดน้ำออกก่อน เฮ้ย อยากเล่นนะ
มองไม่เห็นใส่แว่นไม่ได้ใส่แว่น
เอวินอยู่ชั้นบน
พายยังไงอยากลองพายอ่ะ
<laughs> อย่า เฮ้ย
ไปเก่าโน้น
ไปเล่นไป
มือไม่พายเราเท้าลาน
เออ มือไม่พายเว้ยนะคะเราตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเจเจ
ตอนนี้เราก็อยู่บ้านครับ
ไม่รู้
บ้านเรือครับ
นี่นะคะเราก็นั่งอยู่บนแพ นั่งบนแพนะคะเราก็ล่องแพไป ไปแล้วจ้า เริ่มเรือเริ่มล่องออกมานะคะ ไม่ได้เรือเรือแพ มันมาวิน
อุ้ย เย็นเหรอบ้าน้ำพัด
เราจะไปดูเหยี่ยวกันนะคะทุกคนแต่ไม่รู้ว่าเหยี่ยวจะมาไหมเพราะว่าฝนจะตกแล้ว คือเก๋อะเป็นแบบ นี่ค่ะคือนี่ค่ะ คนเยอะมากอ่ะคุยมีเก้าอี้นี่เจ๊มีเก้าอี้พิเศษด้วยเห็นไหม แล้วเหมือนส้วมอยู่ข้างหลังเลย อ๋อฝนจะตกลำโพงลำโพง นี่นะคะเราเห็นอยู่ตัวหนึ่ง ไม่รู้ใช่เหยี่ยวหรือเปล่านะคะดำๆบินอยู่นะคะ นางออกมาโชว์ตัวแล้วค่ะ นี่ซีนนี้เราใส่แมสแล้วดูเก๋กว่า ดูน่าเฉียว เห็นแต่คิ้ว หาอยู่ไงนั่นไง ไหนอะ อ๋ออ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยสวย เออ ใช่ใช่ เต็มเลยอ่ะ โหเยอะเลยอ่ะ เรามองผ่านโทรศัพท์เอา ไม่มืดมองเห็น
ปูอย่างเดียวนะ ว่ากล้ามเป็นเนื้อเป็นเนื้อเลย
Birthday Happy birthday Happy birthday to you Happy birthday เราถึงเดี๋ยวนะวะ Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เฮ้ย อ้าวเอาแตงโมไว้เจ
กูก็บอกตาเดินเลยเช้าค่ะตอนนี้ก็เป็น เช้าที่ต้นนาโฮมสเตย์นะคะภาพบรรยากาศก็จะเป็นประมาณนี้ วันนี้เราจะมาถ่ายรูปกัน ตรงนี้กันเราติดตามภาพเนาะว่าจะฟังให้ ใน Instagram นะคะ Lifestyle Willvy เนาะ
ข้าวน้ำกินอ่ะ
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่ดูคลิปวีจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้วีด้วยนะคะ ถ้าใครดูผ่านทาง Facebook นะคะ ถ้าใครดูผ่านทาง YouTube ก็อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะกิ้ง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  ตรงนี้เลยตรงนี้เลยสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้วีทำคอนเทนต์อะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้ใต้ล่างคลิปนี้เลยเนาะสำหรับวันนี้วีขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย